มาทำความเข้าใจนะคะเกี่ยวกับวัดค่าสายตากับวัดค่ากำลังสายตากันค่ะ เวลาบอกว่าวัดค่าสายตากับวัดค่ากำลังสายตาท่านรู้สึกสับสนไหมคะว่ามันคืออันเดียวกันหรือเปล่านะคะคนส่วนใหญ่ก็คิดว่าน่าจะเหมือนกันถูกต้องไหมคะเวลาบอกว่าไปวัดสายตากันนะคะเราก็มาจะนึกถึงค่าที่เราได้ออกมาจากคอมพิวเตอร์นะคะเวลาเราไปตรวจตานะคะหรือไปที่ร้านแว่นใช่ไหมคะ ฟังดีๆนะคะ มาวัดสายตากันค่ะอย่างนี้นะคะเวลาเราได้ยินอย่างนั้นเราก็เข้าใจอัตโนมัติเลยก็คือการไปวัดที่คอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะแล้วค่าก็ออกมาเป็นลบ สองร้อยลบสามร้อยหรือลบห้าร้อยตามที่เราเรียกติดปากกันทั้งทั้งที่จริงๆแล้วนะคะเวลามองเข้าไปในกระดาษที่มันปริ้นออกมาจากคอมพิวเตอร์มันเป็นค่าลบ สองจุดศูนย์ศูนย์ ลบ สามจุดศูนย์ศูนย์ ลบ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะคะจริงๆมีทศนิยมติดอยู่มาที่กระดาษแต่ว่าเราเรียกติดปากกันเป็นหลักร้อยไปเลยนะคะซึ่งจะมาพูดว่ามันผิดหรือถูกถ้าในทาง ทางจักษุแพทย์นะคะจริงๆเขา เขาจะไม่เรียกเป็นหลักร้อยกันนะคะอันนั้นเป็นที่เรียกเป็นหลักร้อยเนี่ยเป็นภาษาที่เราเรียกติดปากกันในประเทศไทยนะคะซึ่งถ้า ออกนอกประเทศไปแล้วนะคะที่ต่างประเทศเขาก็ จะไม่ได้เข้าใจแบบนั้นว่าฉันใส่แว่นอยู่ ลบสามร้อยนะคะลบสองร้อยอันนี้ก็คือเป็นภาษาที่เราเข้าใจกันอยู่ในเมืองไทยเท่านั้นนะคะ ก็อยากจะให้เข้าใจถูกต้องนะคะว่าจริงๆแล้วมันต้องเรียกเป็นลบ สองจุดศูนย์ศูนย์ ลบ สามจุดศูนย์ศูนย์ ก็ว่ากันไปหรือถ้าค่าออกมาเป็นบวกนะคะ ก็คือบวก หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ บวก สองจุดศูนย์ศูนย์ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องหนึ่งแล้วนะคะบอกว่าอ่ะมาวัดสายตากันนะคะ อยากจะ พูดตรงนี้เลยนะคะว่าความจริงนะคะมาวัดสายตากันเนี่ย เราไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมาวัดที่คอมพิวเตอร์ค่ะแต่จริงๆแล้วเราจะต้องมาวัดความสามารถของการมองเห็นนะคะซึ่งเราก็คือต้องไปยืนอยู่ที่หกเมตรหรือว่า สามเมตรนะคะแล้วแต่แผ่นของ Snellen Chart นะคะที่เขาไว้วัดสายตากันนะคะ คำว่า Snellen Chart นะคะ คืออะไรนะคะยกตัวอย่างเช่นอันนี้ในหนังสือสายตาดีด้วยวิธีมหัศจรรย์นะคะอยู่ในหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบหกนะคะ อันนี้เป็นตัว อักษรภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะติดไว้อันนี้เป็นขนาดย่อมาอยู่ในหนังสือนะคะจริงๆแล้ว มาตรฐานเขาก็จะมีขนาดที่ถูกต้องและติดอยู่ที่ หก เมตร หรือว่า สาม เมตร แล้วแต่นะคะ สัดส่วนของที่วัดตากันนะคะ อันนี้เรียกวัดแบบ Snellen chart นะคะ ค่าที่ออกมาเขาเรียกว่า visual acuity นะคะ visual acuity นะคะ ก็คือมาวัดสายตากันนี่เองนะคะ นี่ค่ะ เช่นเดียวกันกับนี้เป็นฉบับที่แปลออกมานะคะ นี่ภาษาไทย นี่ภาษาจีนนะคะ เป็นหนังสือของอาจารย์จอยเช่นเดียวกันนะคะ อยู่ข้างหลังเล่มเหมือนกัน อันนี้เขาแปลมาตรงๆเลยนั้นเหมือนกันนะคะ ก็คือ Snellen chart นะคะ ค่าที่วัดจาก Snellen chart เนี่ยแหละค่ะ ที่เราเรียกว่ามาวัดสายตากันนะคะ แล้วเราได้อะไร สมมุติเราไปยืนอยู่ที่ หก เมตรนะคะ วิธีการวัดตาต้องวัดด้วยตาเปล่านะคะ กับวัดด้วยแว่นนะคะ วัดด้วยตาเปล่านะคะ ก็คือ เราก็วัดสองตา เราก็วัดทีละตานะคะ ตาขวาตาซ้ายนะคะ วัดด้วยแว่นก็วัดสองตา แล้วก็วัดทีละตา คือวัดตาขวา วัดตาขวาก่อน แล้วก็ตาซ้ายนะคะ นี่ก็คือจะได้ค่าที่เป็นความสามารถของการมองเห็น ซึ่งเราจะต้องดูความสามารถทั้งทีละตาด้วยว่าเห็นเป็นยังไงดีหรือเปล่า และก็สองตานะคะ ซึ่งเป็นการวัดตาจริงๆ คือเราไป นั่งหรือยืนนะคะ แล้วก็ดูที่แผ่น Snellen chart ว่าเราความสามารถของการมองเห็นเนี่ยเราอ่านลงมาได้ มากน้อยแค่ไหนนะคะ สมมติอ่านลงมาจนจบบรรทัดที่เขาขีดเส้นไว้เลยเป็นสีแดง เขาจะเรียกว่าการมองเห็นที่สมบูรณ์นะคะ ก็คือเห็นดีเลย ยี่สิบทับยี่สิบ หรือ หกทับหก นะคะ หรือในทางคนจีนหรือคนญี่ปุ่นใช้เป็นระบบทศนิยมนะคะ ในหน้าหนังสือที่เมื่อกี้บอกไปหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบหก อธิบายไว้ชัดเจนรวมไปถึงหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะคะ นี่ก็เป็นการวัดค่า visual acuity ใช่ไหมคะ ที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะ ซึ่งเป็นความสามารถของการมองเห็นสามารถวัดเป็นระบบฟุต หรือเป็นระบบเมตร หรือว่าที่ญี่ปุ่นใช้เป็นระบบทศนิยมนะคะ รวมไปถึงคนไต้หวันคนจีนด้วยที่ เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ ก็จะมี ตรงนี้ค่ะเนื้อหาตรงนี้อยู่ที่พูดเกี่ยวกับมาวัดสายตากันนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นการวัดตาแบบจริงๆเลย หรืออ่ะใส่แว่นก็เหมือนกันนะคะ ยืนที่ หก เมตรนะคะ ดูตาขวาตาซ้ายความสามารถของการมองเห็นด้วยแว่นที่เราแก้ไขแล้วเนี่ย นะคะ ว่าเห็นลงมาได้หมดไหมนะคะ นี่คือมาวัดสายตากัน ถูกต้องไหมคะ แต่เราไปเข้าใจว่า วัดสายตากันก็คือมาวัดที่คอมพิวเตอร์นะคะเป็นค่าที่ออกมาเช่นสามร้อย สองร้อยนะคะหนึ่งร้อย ตามที่เราเรียกกันจริงๆแล้วอันนั้นคืออะไรการไปวัดที่คอมพิวเตอร์นะคะจริงๆแล้วคือการวัดค่ากำลังสายตาค่ะ หรือวัดค่าเลนส์สายตานะคะ เมื่อเราได้ค่ากำลังสายตาจากคอมพิวเตอร์แล้วนะคะเราก็จะรู้ว่าเราเป็นสายตาสั้นหรือสายตายาวนะคะและมีเอียงเท่าไหร่นะคะค่ากำลังสายตาตรงนี้นะคะก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมาประกอบแว่นสายตานะคะเพื่อที่จะ ดูให้เห็นได้ชัดที่สุดแต่ว่าเวลามาประกอบแว่นนะคะเขาจะต้องใช้ค่ากำลังสายตาที่น้อยที่สุดนะคะเพื่อให้เห็นดีที่สุดอย่างเช่นค่ากำลังสายตาออกมาเป็นลบ สามจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ อาจจะลองใส่เลนส์ที่ลบ สามจุดศูนย์ศูนย์ ถ้าเห็นแล้วไม่ปวดศีรษะนะคะก็อาจจะเป็นค่าแว่นของเขาที่ดีที่สุดตรงนั้นแต่ว่าถ้ามันลดทอนลงมาได้เป็นลบ สองจุดห้าศูนย์ เลนส์นะคะเลนส์เสียบที่เวลาประกอบแว่นนะคะก็จะต้องเลือกอันนั้นนะคะอันนี้ก็เราได้อธิบายกันมาละเอียดเลยนะคะเรื่องของค่ากำลังสายตากับวัดสายตากันนะคะวัดสายตาเราพูดถึงคุณภาพการมองเห็นจริงนะคะเราวัดผลจริงว่าเรามองเห็นยังไงนะคะที่หกเมตรหรือสามเมตรแล้วแต่ขนาดของห้องที่ได้พูดไปแล้วนะคะส่วนวัดค่ากำลังสายตากันก็คือเป็นค่าที่ได้จากคอมพิวเตอร์นะคะ เป็นค่าของเลนส์นะคะที่เราจะใช้ในการประกอบแว่นค่ะ